ดวงคนวันอังคารระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร คนวันอังคารคะคุณมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าองค์ปู่พระพิฆเนศนำทางมาให้คุณค่ะ ชีวิตคุณกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งความร่ำรวย คุณกำลังจะหมดหนี้หมดสินคุณรู้ตัวไหมคะ คนวันอังคารนะคะ กดติดตามกดไลค์และกดแชร์กับ Krudani ด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ การงานของคุณกำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดีค่ะ สามารถต่อยอดกิจการการงานของคุณได้เติบโต ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ อย่าใจร้อน มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่อยๆแก้ คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยมานานแล้วค่ะ การเงินของคุณมันกำลังเติบโต มันกำลังขยับขยาย เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้ว่าอะไรที่ทำแล้วได้เงินจงทำอะไรที่ทำแล้วไม่ได้เงินอย่าไปทำมัน คุณกำลังจะมีโชคได้รับเงินก้อนใหญ่ ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบโชคให้กับคุณมอบโอกาสใหม่ ๆ ให้กับคุณ คุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น คุณจะมีโครงการใหม่ ๆ เข้ามาทำคุณจะมีโชคจากการเสี่ยง คุณจะได้เงินแบบไม่คาดคิดเลย และเป็นเงินก้อนใหญ่ ๆ ด้วย บทสรุปของคนวันอังคารถ้าตอนนี้คุณมีความเครียดความกังวล มีความท้อแท้ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า คุณมีพลังที่จะยิ่งใหญ่ คุณมีพลังที่จะสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับตัวเอง คุณต้องมีความกล้าที่จะบอกตัวเองว่าฉันเกิดมาเพื่อมั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่านั้น มันเป็นเวลาโชคชะตาของคุณแล้วค่ะ คุณกำลังมีโชคก้อนใหญ่ ๆ ได้จับเงินจับทอง คุณกำลังจะหมดหนี้หมดสินค่ะ แต่คุณจะต้องมีความกล้าที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ช่วงนี้คุณเป็นช่วงที่คุณกำลังมีโชคนะคะ คนวันอังคารพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ